ตั้งแต่เล็กจนโต พ่อแม่มักเลี้ยงดูเราแบบสมัยโบราณ คือรักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี เรามักถูกพ่อแม่ตีอยู่เสมอ หากซน ไม่เชื่อ หรือเล่นไม่ยอมกลับบ้าน ทั้งก้านมะยม เก้าอี้ ไม้กวาด ไม้แขวนเสื้อ อะไรที่อยู่ใกล้มือพวกเขา เราโดนมาหมดแล้ว และการที่ชอบห้ามไม่ให้เราพูดคำหยาบ แต่พ่อแม่ดันพูดเอง พอเราได้ยิน ด้วยความเป็นเด็ก เราก็พูดตาม พ่อตบปากเราแรงมาก ตั้งแต่วันนั้นเราไม่กล้าพูดคำหยาบอีกเลย พ่อแม่ชอบสร้างกฎเกณฑ์บังคับเรา เรื่องการเรียน บอกกับเราว่าถ้าสอบได้เลขตัวเดียวจะให้รางวัลเป็นนั่น เป็นนี่ แต่พอเราทำได้จริงๆ พ่อแม่ก็ผิดคำพูด ไม่ซื้อให้เรา อาจเพราะลืม หรือไม่มีตังค์ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ด้วยความที่เราเป็นเด็ก เราก็อยากให้พ่อแม่รักษาคำพูด แถมพ่อแม่ก็ยังชอบทะเลาะกัน แม่ชอบทำลายข้าวของในบ้านตลอดเลย จนเราโตขึ้นเข้าม.ปลาย เริ่มรู้ว่าที่บ้านมีปัญหาเรื่องการเงิน เราบอกพ่อว่าเราจะออกมาช่วยทำงาน แต่พ่อให้เรียนต่อ ในที่สุดเราก็ได้เรียนถึงแค่ม.หก แล้วเรียนรามแบบศึกษาด้วยตัวเองต่อ ถึงเวลาแค่ไปสอบ จึงมีเวลาไปทำงานประจำ หาเงินช่วยพ่อใช้หนี้ ตอนนั้นเราลำบากมาก ต้องคดข้าวไข่ดาวบ้าง ข้าวคลุกซอส คลุกน้ำปลา ไปกินที่ทำงาน ไม่มีเงินติดตัวเลย เราให้พ่อหมด แต่เวลาพ่อถามว่ามีไหม เราจะบอกว่ามี เพื่อให้พ่อสบายใจ บางทีหิวมาก แต่ตังค์ไม่มี ก็กินน้ำเปล่าแทนข้าว บางวันแม้กระทั่งน้ำดื่มสะอาดสักขวด ก็ยังไม่มีตังค์ซื้อ เราต้องไปกดน้ำก๊อก มากินประทังความหิว เสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋า ก็มีคนให้เรามาทั้งนั้น เป็นของที่เขาไม่ใช้แล้ว จนเราเรียนจบ เริ่มหางานวุฒิป.ตรี เราก็เริ่มมีแฟน เราอยู่กรุงเทพ ทำงานที่กรุงเทพกับแฟนสองคน ส่วนพ่อแม่อยู่ต่างจังหวัด เราอยู่กับแฟนสองคน เช่าห้องกัน แต่พ่อแม่เราไม่รู้ รู้แต่พ่อแม่แฟน จนวันหนึ่ง พ่อแม่เราจับได้ พ่อแม่โทรไปเบอร์ที่ทำงาน โทรมาด่าเราหยาบคายมาก จนเรากดดัน ต้องบอกแฟนว่าให้กลับบ้านไปเจอพ่อแม่เราด้วยกันนะ พอถึงบ้านเราที่ต่างจังหวัด พ่อกับแม่ก็พูดกดดันเราสองคนทุกวัน แม่ก็ด่าว่าและตบตีเราทุกวัน ในที่สุด พ่อกับแม่ก็จับเราแยกกัน โดยส่งแฟนเรากลับบ้านเขาไป นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เราเหมือนตกนรก ไม่ใช่เพราะจากกับแฟน แต่เพราะเราถูกแม่ด่าดูถูกสารพัดที่ไปอยู่กับผู้ชาย ทั้งที่เราก็เรียนจบ มีงานการทำแล้ว เราถูกแม่ขึ้นไปด่าตบตีถึงในห้องนอนทุกเช้าเมื่อเราตื่นขึ้นมา มันเหมือนฝันร้าย เราอยากฆ่าตัวตายทุกวินาที พ่อแม่สั่งห้ามให้เราเลิกติดต่อกับแฟนอย่างเด็ดขาด เขายึดโทรศัพท์เราไป ลบเพื่อนในเฟซ รูปที่เราถ่ายคู่กับแฟนในเฟซจนหมด ไม่ให้เราติดต่อใครได้ ตัดขาดเราจากโลกภายนอก แม้แต่เพื่อนโทรมา พ่อก็ยังโกหก บอกว่าเรานอนแล้ว ทั้งที่ตอนนั้นมันแค่หกโมงเย็น เรายังไม่ได้นอน จนพ่อแม่เราจับได้ว่าเรายังติดต่อกับเขาอยู่ คืนนั้นหลังเลิกงานแม่จิกหัวเรา ด่าเราให้เราสาบานว่าเลิกติดต่อกับแฟนแล้ว เราเครียดและกดดันมาก อยากหายไปจากโลกนี้จริงๆ แม่ผลักเราลงบนพื้น แล้วจิกหัวตบตีเราซ้ายทีขวาที เราเจ็บกาย ไม่เท่ากับเจ็บใจจนต้องร้องไห้ออกมา ขอร้องให้แม่หยุด แม่เราทั้งด่าว่าสารพัด และกระทืบเราคาตีนเขา ทุบตีเราซ้ำแล้วซ้ำอีก เราได้แต่ร้องขอบอกให้พอ แม่ก็ยังยกฝ่าเท้าแม่ขึ้นมาเหยียบที่หน้าเราไว้ ไม่ให้เราโงหัวขึ้นมาได้ เราเจ็บปวดอย่างมากกับการถูกแม่แท้ๆกระทำอย่างแสนโหดร้าย แม่สั่งให้เราโทรหาแฟนและบังคับให้เราบอกเลิกแฟนในคืนนั้นเลย เราบอกแฟนทั้งน้ำตา แฟนเรารับรู้ได้ว่าเราถูกแม่บังคับให้พูด เราก็ได้แต่ร้องไห้ แม่ดึงมือถือกลับไป และทุบตีตบตีเราซ้ำอีก แม่บอกว่าถ้าฆ่าคนไม่ติดคุกกูฆ่ามึงไปนานแล้ว แม่ตีเราจนช้ำม่วงบนหลัง เป็นบริเวณกว้างที่ใครเห็นก็ต้องตกใจ เรากลัวและเจ็บปวดมาก เราอยากหนีออกจากบ้าน แต่แม่ล็อกประตูไว้กันเราหนี เราจึงหนีไม่ได้ วันที่เราไปทำงานตอนเที่ยง เราจึงหนีไป เพราะเราไม่อยากโดนแม่ทุบตีอีกแล้ว แต่เราก็หนีไม่รอด แม่ไปแจ้งตำรวจว่าเราหนีตามผู้ชาย ทีแรกตำรวจจะไม่รับแจ้ง เพราะอายุเราไม่ใช่เยาวชนแล้ว แต่แม่ขอจนตำรวจยอม แล้วสุดท้ายเราก็ถูกตำรวจจับ เราอายมาก แม่ทำเหมือนเราเป็นคนที่เลวมาก ทั้งที่เราเหนื่อยยากลำบาก ส่งตัวเองเรียนจบ หาเงินช่วยพ่อใช้หนี้จนหมด แต่ทำไมแม่ถึงมาทำกับเราแบบนี้ แม้เวลาจะผ่านล่วงมาสามปีแล้ว แต่เรากับแฟนก็ติดต่อกันอยู่ ตอนแรกเราก็ไม่กล้า แต่ตำรวจย้ำกับแม่ว่า ตีลูกผิดกฎหมาย ติดคุกได้ แม่จึงไม่กล้าตีเราอีกเลย ได้แต่ดูถูกด่าว่าเราเป็นสัตว์ต่างๆนานา เป็นผู้หญิงขายบริการบ้างละ และสาปแช่งเราไม่ให้มีชีวิตที่ดี จนถึงตอนนี้ก็ประมาณห้าปีแล้วที่เรากับแฟนรู้จักกัน เราไม่ได้เจอกัน ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเหมือนคู่รักอื่นๆมาสามปีแล้ว แต่เขาก็ยังยืนหยัดที่จะกลับมาพิสูจน์ตัวเอง ให้พ่อกับแม่เรายอมรับให้ได้ ด้วยการสร้างเนื้อสร้างตัว จนมีฐานะดีกว่าแต่ก่อนมาก เพราะแม่ไปดูถูกเขาไว้เยอะ เขาเลยจำฝังใจ เราเองก็พัฒนาตัวเอง ตั้งใจอ่านหนังสือ เรียนคอร์สต่างๆมากมาย เพื่อให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะแม่ก็ยังชอบเอาเราไปเปรียบเทียบกับลูกบ้านอื่นอยู่เสมอ มีครั้งหนึ่งเรายังจำได้ฝังใจ ในรถยนต์แม่บอกว่าน้องชายจะเรียนจบแล้ว ดูฉันสิ ยังเป็นพนักงานบริษัทต๊อกต่อยอยู่เลย ตอนนั้นเราเจ็บปวดในใจ ได้แต่นิ่งไม่พูดอะไร เราทำงานบริษัทเอกชน ที่นับว่าใหญ่มากที่สุดในเมืองไทยเลยนะ เงินที่เราช่วยพ่อแม่จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต บ้านที่เช่าอยู่ เราก็ช่วยออก ค่ากินก็ให้แม่ซื้อกับข้าวทุกเดือน ไหนจะค่าห้องเช่าที่อยู่ เราเป็นคนทำงานหาเงินช่วยพ่อแม่มาตลอด ต่างกับน้องชายที่ไม่เคยให้เงินพ่อแม่ใช้เลย แต่ทำไมแม่ถึงมาดูถูกเหยียดหยามเราได้มากขนาดนี้ เราต้องดีแค่ไหนหรอ ต้องให้เงินสักเท่าไหร่ถึงจะพอใจกัน เรามีชีวิตเหมือนหุ่นยนต์ที่ต้องทำตามคำสั่งของพ่อแม่ทุกอย่าง เวลาทำงานได้มาก็ให้พ่อแม่ เราไม่เคยหวง แต่เรายังกลับถูกมองว่าเป็นลูกไม่ดี ลูกเลวอยู่เสมอ จนเราท้อใจมากเหมือนกัน ว่าลูกที่ดีเขาต้องเป็นยังไงหรอ แค่เพราะเราเช่าห้องอยู่กับแฟนในครั้งนั้น โกหกพ่อแม่เพราะยังไม่พร้อม อยากสร้างเนื้อสร้างตัวให้ดีก่อนค่อยไปหาท่าน แต่ท่านดันมารู้เรื่องก่อน และตัดสินว่าเราเป็นลูกที่เลวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกวันนี้เราได้แต่ใช้ชีวิตตามคำสั่ง ถ้าไม่ทำพ่อก็ขู่จะตัดลูกไม่ให้ใช้นามสกุลอย่างเดียว งานต้องหาใกล้บ้าน แบบเดินไปกลับได้ เพราะยังต้องไปรับส่งเวลาไปไหนมาไหนเหมือนเด็กอนุบาล คือทุกอย่างต้องอยู่ในสายตาพ่อแม่หมดเลย เราไม่ได้ใช้ชีวิตที่ตัวเองอยากใช้อย่างเต็มที่ จนหลายครั้งที่ท้อใจ ได้แต่ปลอบตัวเอง และพยายามคิดบวก มองหาข้อดีในตัวเอง ตื่นมาเขียนขอบคุณห้าสิ่งทุกวัน เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น หลายครั้งเรามักกดดันตัวเอง เรารู้เพียงแค่ว่าเราอยากให้พ่อแม่ยอมรับ แต่พ่อแม่ก็เหมือนไม่เคยมองเห็นเลย พ่อแม่ก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวเราไปหมดทุกอย่าง ตั้งแต่เล็กจนโต นี่แหละคือเรื่องราวของเราเอง การที่มีพ่อแม่ที่ตัวเองไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่าง การเงินพัง จนเราไม่ได้เรียนหนังสือในมหาลัยแบบเพื่อนเขา ต้องช่วยทำงานใช้หนี้ แต่กลับเอาความฝันต่างๆนานาของตัวเองมากมายมาลงที่เรา หวังว่าเราจะได้แต่งงานกับผู้ชายรวยๆ มีที่ทางเพื่อให้พ่อแม่สบายไปด้วย มีที่ทำกิน หวังให้เราทำงานหาเงินเลี้ยงดูพ่อแม่หวังให้เราอยู่บ้านกับเขาจนวันตาย หวังอยากให้เราเป็นลูกแบบบ้านอื่นที่มีอาชีพการงานดี โดยไม่ได้ย้อนดูเลยว่าตัวเองไม่มีเงินส่งลูกเรียน เราดิ้นรนพยายามจนสุดความสามารถแล้วทุกวันนี้ ครั้งหนึ่งแม่ก็เคยว่าเราที่เป็นหนี้เพราะส่งเราเรียน แต่เราเพิ่งมารู้ทีหลังจากพ่อที่เป็นหนี้ก้อนโต เพราะความไม่รู้จักพอใจในสิ่งที่มีของแม่ อยู่บ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นก็สบายดีอยู่แล้ว ฝันอยากได้บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ จนพ่อต้องไปกู้ สุดท้ายก็เกินกำลังผ่อนไม่ไหว จึงเป็นหนี้ก้อนโต นี่แหละ ความคาดหวัง ความกดดันทุกสิ่งทุกอย่างจากพ่อแม่ ประดังประเดมาที่เราคนเดียวเต็มๆ ได้แต่บอกตัวเองว่าอดทนนะ ทำชีวิตตัวเองให้ดีก็พอ ใครพูดอะไรก็ไม่ต้องสนใจหรอก และได้แต่รอเวลาที่จะได้เจอแฟนที่ถูกพ่อแม่เราจับแยกกันอีกครั้งหนึ่ง ฉันหวังว่าวันนั้นจะมาถึงนะ ได้แต่ภาวนา อย่างน้อย ให้เราได้เจอเขาก่อนตายก็ยังดี ขอบคุณที่รับชม วิดีโอนี้คือประสบการณ์จริงที่ลูกเพจส่งมา เพราะอยากแบ่งปันประสบการณ์ และอยากให้คนภายนอกได้รับรู้ ได้แก้ไขความเข้าใจเชื่อที่มันผิดๆ ซึ่งตอนนี้เราได้รับเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย ทางทีมจึงตัดสินใจที่จะสร้างแพลตฟอร์มใหม่ ที่จะให้ทุกคนได้อ่าน ปรึกษา และแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน มันมีเรื่องราวมากมาย ที่หลายคนเผชิญอุปสรรค และก้าวผ่านมันไปได้ทางทีมคิดว่าเมื่ออ่านจบมันได้สร้างแรงบันดาลใจมากทีเดียว ทางทีมอยากสร้างแพลตฟอร์มที่ผู้คนรู้สึกปลอดภัยที่จะแบ่งปันเรื่องราว มีผู้คนรับฟัง มีคำแนะนำต่างๆ ที่อาจช่วยให้พวกเขาเหล่านั้นก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ ถ้าพร้อมแล้ว คลิกที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ